ไม่อร่อยหรอก กินอะไร หืม ลุกขึ้นมาไม่นั่ง ลุกขึ้นมากินอะไรเอาลูก ไม่เอาอันนี้ไม่เอาเอาอย่างอื่นลูก ไม่เอาไม่อร่อยมันเผ็ด เผ็ดเผ็ดมันเผ็ด เผ็ดนะ เผ็ด เดี๋ยวติดคอ อ่าอ่าถือเอางั้นถือ ยกขึ้นยืนดีๆกินอะไรเนี่ยเราตะกร้าที่แม่ใส่ไว้ เอาอะไรเอา ไม่เอาหยิบมา พ่อเก็บแล้วนะ พ่อเก็บ พ่อเก็บให้ พ่อเก็บไว้พ่อเก็บไว้นะ หนูดื้อ ก็บอกไปเอาตะกร้าที่แม่มาใส่เอาอันเดียวพอ เอาอันไหนอันเดียวพอ มานี่ก่อน ดูหนมเร็วๆ
มานี่ หาแม่เอาอะไรลูก เอาเหรอนี้
เอาหนมอะไรอีกไปดูหนมก่อนเร็วมางี้